คุณเคยจินตนาการไหมว่าประเทศญี่ปุ่นที่เคยเป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยวชาวจีนกลับกลายเป็นจุดหมายปลายทางที่เต็มไปด้วยความเสี่ยงเพียงชั่วข้ามคืน นี่คือข่าวร้ายที่กำลังสร้างความฮือฮาในแวดวงการเมืองระหว่างประเทศเมื่อจีนออกคำเตือนให้พลเมืองของตนหลีกเลี่ยงการเดินทางไปญี่ปุ่นท่ามกลางความขัดแย้งรุนแรงเรื่องไต้หวันที่กำลังลุกลามใหญ่โต ต่างประเทศ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกบิสเนส ดอท คอม สแลช แคตตากอรี สแลช เวิลด์ แม้ญี่ปุ่นจะเป็นจุดหมายท่องเที่ยวยอดนิยมอันดับหนึ่งสำหรับชาวจีนโดยเฉพาะในช่วงวันหยุดยาววันชาติจีนที่เพิ่งผ่านพ้นไปแต่สถานการณ์ระหว่างปักกิ่งและโตเกียวกลับตึงเครียดขึ้นอย่างกระทันหันหลังจากนายกรัฐมนตรีชานาเอะทาคาอิจิของญี่ปุ่นประกาศว่าอาจต้องใช้กำลังทหารหากจีนบุกโจมตีไต้หวันจีนจึงรีบตอบโต้ด้วยการเตือนพลเมืองให้หลีกเลี่ยงการไปญี่ปุ่นทันทีเพื่อปกป้องความปลอดภัยของพวกเขา ลองนึกภาพดูสิครับชาวจีนนับล้านคนเคยหลั่งไหลไปญี่ปุ่นเพื่อชิมซูชิอร่อยๆเดินเล่นในโตเกียวที่คึกคักหรือชมดอกซากุระบานสะพรั่งแต่ตอนนี้ทุกอย่างดูเปลี่ยนไปเพราะประเด็นการเมืองที่ซับซ้อนโดยเฉพาะหลังจากไทยเคยตกเป็นข่าวฉาวเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เชื่อมโยงกับกัมพูชาทำให้ญี่ปุ่นกลายเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งแทนที่แต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่ากังวล ตามรายงานล่าสุดจากเว็บไซต์นิกเกเอเชียจีนได้ออกคำเตือนอย่างเป็นทางการให้พลเมืองหลีกเลี่ยงการเดินทางไปญี่ปุ่นซึ่งถือเป็นการยกระดับความตึงเครียดระหว่างสองมหาอำนาจเอเชียหลังจากคำพูดของนายกทาคาอิจิที่เกี่ยวกับสถานการณ์ไต้หวันสถานทูตจีนในญี่ปุ่นอธิบายในประกาศว่าคำแถลงของผู้นำญี่ปุ่นนี้เป็นการยั่วยุอย่างโจ่งแจ้งต่อประเด็นไต้หวันที่ละเอียดอ่อนมากทำให้บรรยากาศการแลกเปลี่ยนระหว่างประชาชนทั้งสองประเทศเสื่อมโทรมลงอย่างเห็นได้ชัดส่งผลให้ชาวจีนที่ไปญี่ปุ่นอาจเผชิญความเสี่ยงร้ายแรงต่อชีวิตและทอน ทรัพย์สิน เอกสารคำเตือนนี้ถูกเผยแพร่พร้อมกับคำแนะนำให้ชาวจีนที่กำลังอยู่ญี่ปุ่นเพิ่มความระมัดระวังในการใช้ชีวิตประจำวันเช่นหลีกเลี่ยงสถานที่แออัดหรือการแสดงออกทางการเมืองที่อาจถูกเข้าใจผิดสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งติดตามข่าวการเมืองระหว่างประเทศไต้หวันเป็นเกาะที่จีนมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนตนเองแต่ไต้หวันมีรัฐบาลและกองทัพของตัวเองทำให้เกิดความขัดแย้งมานาน ย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนายกทาคาอิจิได้กล่าวในรัฐสภาญี่ปุ่นว่าหากจีนใช้กำลังทหารโจมตีไต้หวันและปะทะกับกองทัพสหรัฐที่เข้าไปช่วยเหลือญี่ปุ่นอาจมองว่านี่คือภัยคุกคามร้ายแรงต่อการอยู่รอดของชาติซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ญี่ปุ่นไม่สามารถนั่งดูเฉยๆได้หากรัฐบาลญี่ปุ่นยืนยันแบบนั้นกองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นหรือที่เรียกสั้นๆว่า เอส ดี เอฟ ซึ่งคล้ายกับกองทัพแต่ญี่ปุ่นมีรัฐธรรมนูญที่จำกัดการใช้กำลังรบก็จะสามารถใช้กำลังทหารได้แม้ว่าญี่ปุ่นจะไม่ได้ถูกโจมตีโดยตรงก็ตามนี่คือจุดที่หลายคนมองว่าญี่ปุ่น ณกำลังก้าวข้ามเส้นแดงของนโยบายสันติภาพหลังสงครามโลกครั้งที่สอง และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มักมองข้ามหลังจากคำพูดนั้นเพียงไม่กี่วันเมื่อวันพฤหัสบดีรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการต่างประเทศจีนซุนเหวียตงได้เรียกตัวเคนจิคานาสึงเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำจีนเข้าพบอย่างเร่งด่วนเพื่อเรียกร้องให้นายกทาคาอิจิถอนคำพูดที่ถูกมองว่าเป็นการโจมตีที่รุนแรงทูตคานาสึงยืนยันว่าคำพูดเหล่านั้นสอดคล้องกับนโยบายของญี่ปุ่นที่ยึดมั่นมานานและญี่ปุ่นไม่มีเจตนาแทรกแซงเรื่องไต้หวันโดยตรงแต่หลายคนโต้แย้งว่ามันฟังดูเหมือนการขู่ออกหน้าอยู่ดี นี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนที่กระทรวงการต่างประเทศจีนเรียกทูตญี่ปุ่นมาตำหนิอย่างเป็นทางการนับตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสาม ในกรณีการปล่อยน้ำจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะไดอิจิที่ผ่านการบำบัดลงทะเลซึ่งจีนเคยประท้วงหนักเพราะกังวลเรื่องความปลอดภัยทางสิ่งแวดล้อมแหล่งข่าวจากรัฐบาลญี่ปุ่นบอกว่าการประท้วงครั้งนี้รุนแรงและจริงจังกว่าปกติมาก แต่เรื่องนี้ยังไม่จบแค่นั้นเมื่อวันศุกร์เซลเจียนกงสุลใหญ่จีนประจำโอซาก้าโพสต์ข้อความดูเดือดบน X หรือทวิตเตอร์เก่าว่าเราต้องตัดคอที่สกปรกนั้นทิ้งโดยไม่ลังเลแม้แต่วินาทีเดียวซึ่งเป็นวลีที่ชวนให้นึกถึงภาษาที่แข็งกร้าวในยุคสงครามแต่โพสต์นั้นถูกลบไปในภายหลังเพื่อหลีกเลี่ยงการยกระดับต่อมิโนรุคิฮาระเลขาธิการคณะรัฐมนตรีญี่ปุ่นแถลงข่าวในวันเดียวกันว่าเราขอร้องให้จีนดำเนินมาตรการที่เหมาะสมและย้ำเตือนอย่างหนักแน่นโดยไม่ลงรายละเอียดเพิ่มเติม สหรัฐยืนกรานว่าการประชุมเอเปกที่จีนเป็นเจ้าภาพไต้หวันต้องเข้าร่วมอย่างเท่าเทียม หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบนาฬิกาสามสิบเก้านาที เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกบิสเนส ดอท คอม สแลช เวิลด์ สแลช หนึ่งสองศูนย์หกสี่หนึ่งสาม พร้อมกันนี้โฆษกกระทรวงกลาโหมจีนยังขู่เมื่อวันศุกร์ว่าหากญี่ปุ่นกล้าแทรกแซงทางทหารในเรื่องไต้หวันพวกเขาจะต้องพ่ายแพ้อย่างน่าอนาถต่อกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนที่เต็มเปี่ยมด้วยความมุ่งมั่นและต้องจ่ายค่าผิดพลาดด้วยราคาแพงมหาศาลสำหรับผู้เริ่มต้นกองทัพนี้คือกองทัพอากาศเรือบกอของจีนที่ใหญ่ที่สุดในโลกและคำขู่นี้ชวนให้นึกถึงความตึงเครียดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกที่อาจลุกลาม ตลอดปีนี้รัฐบาลจีนผลักดันกระแสต่อต้านญี่ปุ่นอย่างหนักหน่วงโดยเฉพาะในโอกาสครบรอบ แปดสิบ ปีที่สงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงรวมถึงการโปรโมทภาพยนตร์สารคดีและเรื่องราวเกี่ยวกับสงครามจีนญี่ปุ่นในอดีตเพื่อรำลึกถึงความทุกข์ทรมานของชาวจีนนอกจากนี้การที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแสดงจุดยืนชัดเจนในการรวมชาติกับไต้หวันโดยใช้กำลังหากจำเป็นก็ยิ่งจุดประกายให้กระแสต่อต้านญี่ปุ่นรุนแรงขึ้น ย้อนไปเมื่อเดือนที่แล้วนายกทาคาอิจิยังได้พบปะกับหลินซินเอียอดีตรองนายกและผู้แทนรัฐสภาไต้หวันซึ่งทำให้จีนประท้วงทันทีเพราะมองว่าเป็นการสนับสนุนฝ่ายแยกแยะทาคาชิซูซูกิศาสตราจารย์ด้านการเมืองจีนจากมหาวิทยาลัยไดโตบุนกะให้ความเห็นว่าประธานาธิบดีสีได้เตือนญี่ปุ่นให้ระวังเรื่องไต้หวันและประวัติศาสตร์การพบปะตัวแทนไต้หวันอาจถูกตีความว่าเป็นการไม่เคารพคำเตือนนั้นนักวิชาการท่านนี้ยังชี้ว่าท่าทีของสหรัฐในยุคทรัมป์ที่กำลังลดบทบาทในไต้หวันทำให้ปักกิ่งกล้าตอบโต้ญี่ปุ่นอย่างดุเดือดมากขึ้น อ้างอิง นิเคอิ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช เอเชีย ดอท นิเค ดอท คอม สแลช politics สแลช international ขีด relation สแลช china ขีด tells ขีด citizens ขีด to ขีด roy ขีด travel ขีด to ขีด japan ขีด m ขีดไต้หวันขีดโร แต่ที่นี่คือส่วนที่ชวนให้ถกเถียงหนักการขู่ของจีนนี้เป็นการปกป้องพลเมืองจริงๆหรือแค่เครื่องมือทางการเมืองเพื่อกดดันญี่ปุ่น และญี่ปุ่นควรเข้าไปยุ่งกับไต้หวันขนาดนี้หรือไม่ในเมื่อรัฐธรรมนูญของตัวเองเคยห้ามใช้กำลังรบคุณคิดว่าความขัดแย้งนี้จะนำไปสู่สงครามเย็นใหม่ในเอเชียหรือเป็นแค่การเจรจาที่ร้อนแรงชั่วคราว มาแสดงความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างสิครับผมอยากฟังมุมมองจากทุกท่านเพื่อให้เราเข้าใจโลกนี้ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น